Hello everyone สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับคุณนุ่นนะคะ และเพื่อนๆห้องป .1/2 นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับ the flag นะคะ the flag ก็คือเป็นธงชาติประจำประเทศต่างๆ ที่คุณนุ่นยกตัวอย่างมาจากในหนังสือที่เราเรียนนะคะ แล้วก็จะมีประโยคที่บอกว่าธงชาตินะมีสีอะไรบ้างนะคะเราไปอ่านประโยคแรกกันเลย They are my friends. They are my friends. พวกเขาคือเพื่อนของฉัน โอเค นี่เป็นประโยคว่าแต่ละคนนะคะที่อยู่จากประเทศต่างๆนะเป็นเพื่อนของฉันนะ ในประโยคนี้จะอยู่ในหนังสือเรียนของเรานะคะ เราไปดูประเทศที่คุณนุ่นได้หยิบขึ้นมานะคะ ประเทศแรกก็คือ the UK. The UK. UK นะคะ ย่อมาจาก United Kingdom นะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าสหราชอาณาจักรนะคะ เป็นประเทศอังกฤษที่เราชอบบอกว่าธงชาติอังกฤษนะคะ <coughs> อยู่ทางทวีปยุโรปนะคะ ต่อไปอินโดนีเซีย อินโดนีเซีย ก็คือประเทศอินโดนีเซียนะคะ อยู่ทางอาเซียนของเรานะคะ ต่อไป Thailand. Thailand ประเทศไทย ต่อไปเวียดนาม เวียดนาม ประเทศเวียดนาม Laos. Laos ประเทศลาว โอเค เราไปดูประโยคเลยอ่านตามคุณครูนะคะ This is the flag of the UK. This is the flag of the UK. It's red, white, and blue. It's red, white, and blue. ประโยคแรกนะคะ This is the flag of the UK นะคะ แปลว่านี่คือธงชาติของประเทศ UK ก็คือ United Kingdom นะคะ เขาใช้ตัวย่อเนาะ The flag แปลว่าธงชาติค่ะ This is แปลว่านี่คือ ต่อไปประโยคนี้จะเป็นการพูดถึงว่าธงชาตินะมีสีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีสี It's red ก็มีสีแดง white สีขาว and blue สีน้ำเงินนะคะ ต่อไป This is the flag of Indonesia. This is the flag of Indonesia.
นี่คือธงชาติ ของอินโดนีเซีย It's red and white. มันมีสีอะไรบ้างคะ Red สีแดง and white สีขาว เขาจะเชื่อมด้วยคำว่า and นะคะ ต่อไป This is the flag
This is the flag
of Vietnam.
of Vietnam.
This is the flag
This is the flag
of Vietnam.
of Vietnam.
นี่คือธงชาติ
นี่คือธงชาติ
ของประเทศเวียดนาม It's red and yellow. It's red and yellow. มันมีสีแดง และสีเหลือง ต่อไปนะคะมาดูฝั่งนี้กันบ้าง This is the flag
This is the flag
of Laos. This is the flag
This is the flag
of Laos.
of Laos.
นี่คือธงชาติ
นี่คือธงชาติ
ของประเทศลาว
ของประเทศลาว
It's red, blue, and white. It's red, blue, and white. มันมีสีแดง สีน้ำเงิน และสีขาว โอเค ต่อไป This is the flag of Thailand. This is the flag of Thailand. นี่คือธงชาติ
นี่คือธงชาติ
ของประเทศไทย
ของประเทศไทย
It's red, white, and blue. It's red, white, and blue. มันมีสีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน เอาละค่ะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ ทั้งหมด 5 ประเทศว่ามีสีอะไรกันบ้างนะคะ แล้วออกข้อสอบด้วย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ See you next time. Goodbye. ปิงปองหันหน้ามา